สวัสดีครับผม Art Imagine นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 เป็นวันที่แย่ๆอีกวันหนึ่งอะเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องสู้กันต่อไปวันนี้จะมาทำ คลิปสอนเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าของ xmax นะครับ xmax จากผ้าเบรกเดิมเนี่ยมันมีเสียงเนาะมีเสียงแล้วก็เวลาเบรกมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ของ Racing Boy กัน Racing Boy ตัวนี้เป็นเนื้อเซรามิกนะครับตรงรุ่นไม่ต้องแปลงเนาะก็ถอดของเดิมใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ในส่วนของวิธีถอดนะครับวิธีถอดก็ ใช้ ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ขันน็อตจับขาปั๊มออกส่วน ใครที่เป็นน็อตเดิมต้องใช้ประแจเขาเรียกประแจ torque หัวดาว เบอร์ T50 T50 นะครับ น็อตเดิมมันจะเป็นมันไม่ใช่น็อตแบบนี้นะอันนี้เป็นน็อตแต่งนะครับ ถอดผ้าเบรกออกมานะครับผ้าเบรกก็ถอดได้ง่ายเลย มันจะมีล็อกของมันอยู่เราก็ดึงออกมาแล้วก็ ถอดออกครับแล้วก็ ใช้สเปรย์ล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับ ตามมันจะมีพวกคราบ ขี้ดินคราบโคลนอะไรเงี้ยคราบเศษของผ้าเบรกที่มันสะสมไว้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เดี๋ยวจะเป็น วิธีขั้นตอนการใส่ผ้าเบรกอันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนื้อผ้าเบรกค่อนข้างต่างกันนะครับ ตัวฝั่งนี้มันจะเป็นเนื้อเซรามิกนะครับแล้วก็ตัวสีดำจะเป็นผ้าเบรกเดิม นะ ตัวผ้าเบรกเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็มันจะมีพวกเศษอะไรเศษเหล็กอะไรเงี้ย ผมรู้สึกเท่าที่จับได้นะ แล้วก็เวลาเบรกมันจะค่อนข้างมีเสียงแล้วก็แข็งมากนะครับ ก็เลยหันมาใช้ของ Racing Boy แทนนะครับ Racing Boy ตัวนี้นะครับเป็น เนื้อเซรามิกก็ เห็นเพื่อนๆในกลุ่มหลายคนก็แนะนำมาว่าใช้ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่กันเลยครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับใส่ด้ามที่มีหูข้างเดียวเข้าไปก่อนนะครับ ผ้าเบรกตัวนี้มันเป็นตรงรุ่นของ xmax เลยนะครับไม่ต้องแปลง ไม่ต้องดัดแปลงอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ตรงรุ่น แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้หู ที่มันมีรูใหญ่เนี่ย เกี่ยวตรง หูปั๊มนะครับเกี่ยวเข้ามาอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ เอาลงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สลัก แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ใส่จานเดิมใส่เข้าไปในจานเลยนะครับ อย่างนี้ ง่ายมากนะครับ แล้วก็ใส่น็อต ผมมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งว่าก่อนจะใส่น็อตเนี่ยก่อนจะใส่น็อตจับขาปั๊มเนี่ย เราหยอดน้ำมันกันน้ำยากันคายสักนิดหนึ่งนะครับ บางทีพวก น็อตแต่งอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนน็อตโรงงานเนาะน็อตโรงงานเขาจะหยอดน้ำยากันคายมา น้ำยากันคายแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับขวดสีแดงนี่หาซื้อได้ตาม Shopee อะไรก็มีนะ60-70 บาท หยอดนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะครับ เนี่ยใส่แค่ตรงปลายๆ เดี๋ยวเวลาเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันก็จะ เข้าไปเองแหละนะครับ แล้วก็ ขันให้แน่นนะครับ บล็อกเบอร์ 14แล้วก็ จัดเรียง สาย ABS ให้มันเข้าที่ให้มันเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า xmax นะครับจากของเดิมเป็นของ Racing Boy นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายแล้วอันนี้ผมซื้อเองนะ ต้องบอกไว้ก่อน ก็ เมื่อไหร่สนใจก็ไปหาซื้อมาเปลี่ยนกันดูนะครับดูคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับไม่ยากนะครับเพียงแค่เรามีเครื่องมือหลักๆก็จะเป็นประแจ ไม่ใช่ ถ้าน็อตแต่งอะเนาะถ้าน็อตแต่งนี้ ประแจเบอร์10บล็อก ลูกบล็อกเบอร์14แต่ถ้าใช้น็อตเดิมศูนย์มันจะเป็น หัวดาวตัว T หัวดาวแบบนี้ใช้เบอร์ T50 นะครับโอเค